English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X รับเขาเถอะนะ เขาจะทำงานอย่างเต็มที่ทุกวันเลย
โอเคค่ะลาค่ะ
ใจแล้วใจดีจังเลยขอบคุณมากนะคะ ลูกมือผู้ช่วย assistant assistant ลูกมือ ผู้ช่วย I will give you 100% every day. I will give you 100% every day. ฉันจะทำงานอย่างเต็มที่ ชุดพร้อม อุปกรณ์พร้อม เวลาจะทำยำก็จะต้องมีนี่เลยขาดไม่ได้ ทัพพี serving spoon serving spoon ทัพพี แล้วก็นี่ด้วยชาม bowl bowl ชาม มาแล้วยำเลยดีกว่า ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ